สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเมืองโบราณนะคะ เมืองโบราณที่พี่อ้อยจะเล่าให้ฟังตอนนี้ก็จะเป็นตอนเด็กๆเนาะ เด็กๆจะเป็นเรื่องของวัยซุกซนนะคะ ก็ พอวันหยุดก็จะออกเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็จะขี่รถจักรยาน ไปบ้านเพื่อน บ้านคนนู้นคนนี้คนนั้น นะคะ แล้วก็ ไปเที่ยวในเมืองโบราณ ในเมืองโบราณที่พี่อ้อยจะเล่าตอนนี้ก็อยู่ตรง ข้างวัด หลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ ตรงนั้นถ้าน้องๆได้ไปอยุธยาเนาะก็จะมองเห็น เจดีย์สามองค์นะคะ เจดีย์สามองค์ที่เป็นเจดีย์ขาวๆเนาะ สมัยก่อน ตอนพี่อ้อยเด็กๆนะเจดีย์นี้ก็ ยังถือว่า ยังไม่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 อ่ายังยังไม่ ไม่ทรุดโทรมมากนะคะ แต่ก่อนยังขึ้นไปได้ ขึ้นไปนั่งเล่นนะคะ เพราะว่าเจดีย์แต่ละองค์เนี่ยจะมีบันไดขึ้นนะคะ จะมีอ่าเรียงระดับลงมาเนอะองค์ใหญ่องค์สูงที่สุด ไล่ลงมา แล้วก็องค์เล็กสามองค์นะคะ เขาว่าตอนนั้นเป็น อืมสามคนพี่น้องเป็นกษัตริย์สามองค์เนาะ เป็นกษัตริย์หรือเป็นราชวงศ์นี่แหละพี่ว่าไม่แน่ใจ ก็จะน่าจะอยู่ใน ของ อ่าในยุคของกรุงศรีนะคะ ก็จะเป็นสร้างเจดีย์ไว้สามองค์ และในเจดีย์อ่ะสมัยก่อนนี่เขาก็จะใส่พวกพระ พระแก้วแหวนเงินทอง และที่สำคัญก็คือ คนเฝ้า เขาบอกว่า เขา ทำเจดีย์เสร็จแล้วเนาะเขาก็จะ ฝังลงไป เพราะว่ามันมีบันไดขึ้นใช่ไหมก็จะฝังลงไป ตอนพี่อ้อยไปอ่ะ ในในสมัยนั้นอ่ะ ก็ยังไม่โดนยังไม่ได้มีใครขึ้นไปขุดเนาะยังไม่มีใครขึ้นไปขุด เพราะว่า ตอนนั้นพี่อ้อยกี่ขวบอ่ะ อ่า ประมาณแปดเก้าขวบ ก็ยังไม่มีคนขึ้นไปขุดเนาะ ก็ก็ขึ้นไปก็ขึ้นไปไหว้ นะคะ เขาขึ้นไปไหว้ องค์องค์องค์โตเสร็จแล้วก็ไปไหว้องค์ที่สององค์ที่สาม เขาจะขึ้นไปนั่งพอไหว้เสร็จแล้วก็นั่งเล่นกันตรงนั้น เพราะว่าลมเย็นมาก ลมเย็น แต่ เรื่องอาถรรพ์หรืออะไรพี่อ้อยไม่ได้เจอ นะคะ จะไปนั่งตรงนั้นเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่า คนสมัยก่อนเก่ง คนสมัยโบราณทำไม ถึงความมานะอุตสาหะ มีเยอะขนาดนี้ ขนาด บ้านเมืองเราถูกโจมตี พอเกิดการสูญเสีย เขาก็สร้างสถูปขึ้นมาที่ใหญ่โต มากๆทำโดยใช้ เครื่องมือของชาวบ้านชาวบ้าน ไม่ได้มี เกียงฉาบปูนไม่ได้มี ปูนซีเมนต์เหมือนบ้านเราสมัยนี้ สมัยก่อนยังดูอยู่ได้ ก็แปลก ความอาถรรพ์พี่อ้อยคิดว่า ในแต่ละ ช่วงของ ผ่านผ่านไปก็น่าจะลดน้อยหายไป แต่เนื่องด้วยพี่อ้อยเข้าใจว่า เป็นเชื้อราชวงศ์เขาอาจจะรู้ว่าอ่าอันนี้เป็นเด็กเป็นเยาวชนเป็นคนของ บ้านเมือง ก็เลยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีก็แค่ความประทับใจ ที่ทำให้เราไปยืนอยู่ตรงนั้นไปยืนอยู่ไปเห็น เพราะว่าขึ้นไปนั่งข้างบนออกมาจะเห็นภาพมุมกว้าง ของตรงนั้นเลยแต่ณเวลานี้เขาห้ามขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าทรุดโทรมมาก เขาห้ามไม่ให้ขึ้นแล้ว สมัยก่อนนี้จะขึ้นได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว ก็จะเห็นแบบเห็นความเจริญความเปลี่ยนแปลงของ ของบ้านเมืองเรา หลายๆอย่าง ถ้าถามถึงเรื่องอาถรรพ์พี่อ้อยคิดว่าเมื่อก่อนคงเยอะ คงมีเยอะ แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วนะคะ ก็อยากให้น้องๆหลายๆคนนะคะได้กลับ ไปเยี่ยมเยียน โบราณสถาน นะคะโบราณสถาน ที่เก่าแก่ นะคะที่เก่าแก่ ของทำให้เราอยู่รอดมาจนทุกวันนี้ได้ ก็เนื่องด้วยบรรพบุรุษของเราโดยความขยันและความที่เด็ดเดี่ยวนะคะสู้ ข้าศึก พี่อ้อยก็ไม่เข้าใจเนอะว่าทำไมจะต้องมาแข่งแย่งมาชิงดีชิงเด่นกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนสมัยก่อนแต่ละคนก็มีบ้านมีเมืองเป็นของตัวเองเนาะ แต่ก็ ก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาก็เป็นยุคเป็นสมัยของเขาเนาะ แต่ถ้าถ้าพูดถึงความสวยงาม ก็เชิญชวนนะคะ ให้น้องๆหลายๆคนที่ไม่เคยไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยว สมัยพี่อ้อยอยู่ พี่อ้อยเข้าไป พี่อ้อยไม่ได้เสียตังค์เนาะ ไม่ได้เสียตังค์ เพราะตอนนั้นเขายังไม่ได้เปิดเที่ยว ยังไม่ได้เป็นมรดกโลก สมัยก่อนนู้นเนาะ ยังไม่ได้เป็นมรดกโลก ตอนหลังเขาประกาศให้เป็นมรดกโลกแล้วเขาก็ต้องปิด ตรงนู้นปิดตรงนี้เพื่อกันคนขึ้นไปทำลาย ไปเหยียบย่ำอะไรประมาณนั้น ซึ่งบางทีอ่ะพี่อ้อยเห็นชาวต่างชาติ ขึ้นไปนั่งบนพระนั่งบนเศียรอะไรเงี้ย พี่อ้อยเห็นแล้วแบบสะท้อนใจมากๆ เขาไม่นับถือแต่เขาก็เท่ากับเหยียบย่ำหัวใจของคนไทยเราเนาะ ไม่มีอะไรนะคะ คลิปนี้แค่คุย <laughs> อยากคุยนะคะ อยากคุย อยาก อยากคุยกับน้องๆเนาะ ก็เชิญชวนให้น้องๆนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่นั่นมีปลาสดๆ มีอาหารอร่อยอร่อยนะคะ อาหารไทยโบราณเราอร่อยอร่อย แล้วก็มีของฝากโรตีสายไหมร้านดังหลายๆร้านเนาะ แล้วของพี่อ้อยถ้าไปพี่อ้อยไม่ไปหน้า ไม่ไปหน้าโรงพยาบาลนะคะ ไม่ไปหน้าโรงพยาบาลนะ พี่อ้อยจะอยู่ตรงด้านนี้ จะอยู่ตรง อ่า ตรงวัดพนัญเชิง จะมีอยู่ร้านหนึ่งทานได้อร่อยเหมือนกัน ไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปรถติดนานๆ แล้วก็จอดรถไกลๆ แล้วเดินไกลๆเมื่อย ก็จะซื้อที่ร้านนี้นะคะ โรตีร้านบางอิมรอน จะซื้อเป็นตรงนี้เป็นประจำนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ทักทายพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยจะแตะรูปหัวใจไว้ให้นะคะ แล้วก็กลับไปหาน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ